มาต่ออีกเรื่องราวดีๆครับจากทางไทยเบฟนะครับวันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่าศิลปาชีพประทีปไทยครับ OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีประจำปี 2567 ครับไปรับชมกันเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมี ภายใต้แนวคิด World Craft and Creative Wisdom เพื่อสนับสนุนและสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทประชารัฐรักสามัคคี วิสาหกิจเพื่อสังคม ประเทศไทยจำกัด ยังได้มีการออกบูธนำเสนอสินค้าจากชุมชนทั่วประเทศ สร้างโอกาสให้ชุมชน โดยการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย และแสดงถึงศักยภาพของชุมชน ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตามมาตรฐานระดับสากล เพื่อให้ชุมชนนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ชุมชนคุณธรรมหนองสมณะใต้ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับของงานดีไซน์ ผลิตภัณฑ์เหลือใช้มารีไซเคิลจะเป็นงานปักสีธรรมชาตินะคะ วิถีถิ่นล้านนาลงบนผืนผ้า ในจุดนี้เราจะได้นำมาพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนในอนาคตต่อไป
ผ้าคลุมโต๊ะนะครับทั้งหมด 9 ชิ้น เป็นงานผ้าฝ้ายทอมือออร์แกนิก 100% ของกลุ่มเขมราชนาตาลที่ประชารัฐเราได้ส่งเสริมครับผมเทรนด์ตรงนี้เนี่ยมันก็ match กับเทรนด์ความยั่งยืนที่เราเข้าไปส่งเสริมเนี่ยเราก็เอาดีไซน์ แล้วก็การตลาดเข้าไปช่วยชาวบ้าน
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดชัยนาทเนี่ยได้ทำโครงการพิเศษร่วมกับทางเรือนจำจังหวัดชัยนาทโดยใช้นักโทษหญิงอะค่ะได้มาฝึกทำกระเป๋าผักตบชวาแล้วก็ผสมกับผ้าที่เป็นแบบอัตลักษณ์ที่ทันสมัยก็ทำให้นักโทษเขาเนี่ยมีรายได้นะคะแล้วก็มีอาชีพที่ติดตัวค่ะ
ไทยเบฟร่วมพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ทางไทยเบฟและกองสนับสนุนอยู่นะครับสินค้า OTOP นะฮะ
ค่ะ